ดอกแรกแหกหมานเจอแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันกับผมบ่าวซิดเช่นเคยครับ มื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้ได้มาก้านอีกคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ได้ มาก็เจอแล้วครับ นี่ครับ ดอกแรกแหกหมานครับ สองดอกครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นไข่ซ้ำครับ โอ้ ไข่น้อยก็มีครับ นี่ครับ สี่ไข่ ไข่น้อยสองดอกครับ มื้อนี้ก็ได้ นี่ครับ ผลงานมื้อนี้ครับ มาก่อนก็เก็บดอกบานก่อนแล้วครับพี่น้อง สี่ดอกห้าดอกนี่แหละครับ นี่อีกดอกนึงครับ ดอกนี้เจ้าของเพิ่นกินไปครึ่งนึงแล้วครับ นี่อีกสองไข่ครับ นี่ครับ มาลุ้นนำกันครับว่ามื้อนี้สิเป็นตาหมานอยู่บ่ครับ นี่ดอกนึงครับ ดอกเดียวโคโลเลยครับ ดอกนี้ก็ได้ โอ้ เจ้าของเพิ่นก็กินอยู่ครับ นี่ครับ นี่อีกหนึ่งไข่ครับ ไข่เดียวโดโดครับ มื้อนี้ก็ได้ นี่ไข่หนึ่งครับ ตรงนี้อีกไข่น้อยครับพี่น้อง นี่ครับ สองไข่ครับ มีสีเหลืองครับ สีเหลืองน้อยดอกหนึ่งครับ ดอกนี้สวยๆครับพี่น้อง นี่ครับ สวยๆครับ ตัวนี้อีกสองดอกครับ อยู่นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่อีกดอกนึงครับ เป็นดอกน้อยครับ นี่ก็ได้ แล้วก็นี่อีกไข่หนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ นี่อีกสองไข่ครับพี่น้อง สองไข่สวยๆครับ นี่ครับ สองไข่สวยๆเลยครับ หนึ่งไข่ครับ ดอกบานครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ ดอกนี้สวยครับ นี่สวยครับพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้องดอกบานครับ นี่ครับ แล้วก็นี่อีกครับ ยังบ่หมด อยู่ฝั่งนี้อีกสองดอกครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ จะเก็บเอาอยู่ครับพี่น้อง ดอกบานก็ได้ นี่ครับ จะเก็บเอาแค่สองดอกหรือสามดอกนี่แหละครับพี่น้อง นอกนั้นก็เอาไว้ให้คนทางหลังครับ นี่ครับ ดอกนี้สวยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ สวยๆ ครับ นี่อีกหนึ่งไข่ครับ ดอกนี้สวยๆ ครับ นี่ครับ นี่ครับ สองดอกครับ สองดอกสวยๆ ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ ดอกนี้พอดีสวยครับ สิบานแหล่บ่บานแหล่ครับ ดอกนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง สวยๆ ครับ ดอกนี้สวยๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็นี่อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ คุณดอกบานครับพี่น้อง นี่ครับ แยกชิ้นส่วนครับ เอาแค่นี้แหละครับ มื้อนี้ก็ได้ อันนี้หนึ่งไข่ครับ นะครับ สองดอกครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกสวยๆ ครับ สองดอก นี่ครับ สองดอกครับ สองดอกน้อยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ดอกหนึ่งครับ สวยๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นอีกแล้วหมู่หนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย ดอกขาวๆ ก็อยู่ในหินก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ เป็นดอกน้อยครับ กับนี่ไข่ครับ มื้อนี้เจอแต่เห็ดบ่สวยปานใดครับพี่น้อง นี่ครับ สามไข่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ไข่หนึ่งครับ ไข่ที่สามครับ นี่ดอกนึงครับพี่น้อง ดอกนี้สวยๆ ครับ นี่ครับ แล้วก็นี่อีกครับพี่น้อง มีไข่นะครับ นี่หนึ่งไข่ครับ แล้วก็นี่อีกครับ นี่อีกหนึ่งดอกครับ สวยๆ ครับ ดอกนี้ก็ได้ นี่ครับ นี่อีกครับ หาออกจากขี้ดินครับพี่น้อง แล้วก็นี่อีกครับ แล้วก็นี่อีกครับ นี่ก็เริ่มแจ้งแล้วครับพี่น้อง หลังจากเข้ามาจักเวลาเท่าใดครับ บ่าวสิทธิ์ก็บ่ได้เบิ่งมื้อนี้ครับ นี่ครับ นี่อีกดอกนึงครับ สวยๆ ครับ ดอกนี้ก็ได้ นี่ครับ หมู่นี้ครับ นี่ครับ มีแต่ไข่ครับ หมู่นี้ก็ได้ นี่ครับ นี่อีกไข่หนึ่งครับ นี่ไข่หนึ่งครับ เบิ่งพี่น้องหมู่นี้ครับ นี่ครับ โอ้ย ปานปลูกไว้เลยครับ นี่ครับ โอ้ มีแต่ไข่ครับ เอาเก็บครับบาดนี้ นี่ครับ บางส่วนก็ควายเหยียบก็มีครับ โอ้ ยังบ่เบิดอยู่ครับนี่ นี่ครับ ว้าว นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มแจ้งแล้วครับ นี่สองดอกครับ นี่ดอกนึงครับ สวยๆ เลยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่อีกดอกนึงครับ ดอกบานเขาสิบ่เอาครับ มื้อนี้ก็ได้ นี่ดอกนึงครับ สวยๆ ครับพี่น้อง แล้วก็นี่ นี่อีกสองดอกครับ นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวสิทธิ์ผิดพลาดครับ เก็บดอกบานก่อนครับ เพราะว่าเก็บดอกบานแล้วเกือบเต็มกระยังครับพี่น้อง ได้ซะ ดอกบานวังห้าหรือหกดอกนี่ครับ นี่ครับ นี่อีกดอกนึงครับ นี่ครับ นี่ครับ ฝั่งทางนี้สิเป็นดอกบานครับพี่น้อง บ่าวสิทธิ์เก็บเทื่อแรกครับ ประมาณห้าหกดอกนี่แหละครับ ครึ่งก็ยังแล้วครับ นี่อีกครับ นี่ดอกนึงครับ ตัวนี้อีกครับ สองดอกครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ บ่าวสิทธิ์เก็บนี่ก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง สามไข่ครับ นี่ครับ ไข่น้อยก็ยังอยู่ เห็ดก็ได้ เบิ่งดูพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ หมู่นี่ครับพี่น้อง นี่อีกครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ โอ้ย สุดยอดแล้วครับ ลงมือเก็บครับ อันนี้พี่น้อง บ่าวสิทธิ์สิบ่จิ้มครับ มันดึงได้ครับ เพราะว่าฝนมันบ่ตกครับ ดินมันแห้ง นี่ครับ นี่ครับ นี่ดอกน้อยครับ แล้วก็นี่อีกครับพี่น้อง นี่ออกมาแล้วครับ นี่อีกสองไข่ครับ นี่อีกครับ นี่อีกหนึ่งไข่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ไข่น้อยครับ นี่ครับ นี่อีกไข่หนึ่งครับ ดอกนี้อยู่เลิกต้องจิ้มครับพี่น้อง นี่ครับ ยังบ่เบิดครับ นี่อีกครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เก็บสิครับ ทีนี้ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวสิทธิ์คิดว่าสิได้แต่ดอกบานเสียแล้วครับพี่น้อง เห็นหลายอีหลีครับ ดอกบานมื้อนี้ครับ นี่อีกหมู่หนึ่งพี่น้องมาดู นี่ครับ <laughs> นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ นี่ครับ มาสะออนเห็ดละโงกนำบ่าวซิดเด้อพี่น้องเอ้ย พี่ครับ เก็บสิครับ นี่ครับ พี่น้อง นี่หมู่นี่ครับ หมู่น้องพี่น้องนี่ครับ แล้วก็อยู่ทางเทิงพุ้นก็มีครับ โอ้ย สองดอกครับ สวยๆ ครับพี่น้อง นั่นนะ นี่ครับ สองดอกสวยๆ ครับ อ้าว บ่น่าเลยครับ นี่ครับ สวยๆ ครับพี่น้อง นี่อีกครับพี่น้อง เสียงอาจสิเบาจังหน่อยเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ เพราะว่าบ่าวซิดเมื่อยครับ มื้อนี้เมื่อยอีหลีครับ <laughs> เพราะว่าเมื่อวานนี้หั่นขึ้นมาผู้เดียวครับ เมื่อวานนี้ ขึ้นมาเดินไกลพร้อมเมื่อวานนี้ครับพี่น้อง นี่ไข่หนึ่งครับ นี่ไข่หนึ่งครับ อุ้ย พี่น้องเบิ่งไข่ตัวนี้ครับ ปาดโถ นี่ครับ นี่ไข่หนึ่งครับ สองไข่ครับพี่น้อง ปาดโถ สำหรับคลิปนี้บ่าวซิดก็ขอฝากพี่ฝากน้องจากอีกคลิปหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตามให้นำแน่เด้อครับ ท่านผู้ชมใหม่ครับ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นำเด้อครับ ผู้ติดตามเก่านำครับ ท่านที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เป็นกำลังใจให้บ่าวซิดมาตลอดครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้อีกดอกหนึ่งครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปบ่าวซิด ที่เข้ามาให้กำลังใจครับ นี่ครับ ดอกเดียวโดๆ เลยครับ โอ้ เกิดในหินเอายากครับพี่น้อง ป๊าดโธ่ เกิดเลิกอีหลีครับนี่ ดอกนี้กำลังออกจากขี้ดินครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกใหญ่อยู่ฮะ นี่ไข่หนึ่งครับ ไข่น้อยครับพี่น้อง ตัวนี้กำลังออกจากขี้ดินครับ บ่เอาครับดอกนี้ เอาเฉพาะดอกใหญ่นี่ครับ หมู่นี่ครับพี่น้อง ยังบ่วิดขี้ดินเลยครับ สามไข่ครับ หนึ่ง สอง สามครับ นี่อีกไข่หนึ่งครับ ไข่ใหญ่ซ้ำพี่น้อง <laughs> นี่ครับ โอ้ย นี่อีกไข่หนึ่งครับ อันนี้ตัวเขาปกใบตองไว้เมื่อวานนี้ครับพี่น้อง โอ้ ใหญ่อยู่ครับ หนึ่งไข่ครับ สองไข่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่อีกหนึ่งไข่ครับ มีแต่ไข่ครับนี่ครับ ลูกหมูนี่พี่น้องนี่ครับ ปาดโธ่ เก็บเลยครับ สี่ไข่ครับ แล้วก็นี่อีกครับ ตัวนี้ก็ยังบ่วิดขี้ดินปานใดครับ นี่ก็ได้ นี่ครับ นี่ไข่หนึ่งครับ นี่ครับ นี่อีกหนึ่งไข่ครับ นี่ครับพี่น้อง แล้วก็นี่อีกไข่หนึ่งครับ มีแต่ไข่ครับมื้อนี้ โอ้ บ่าวสิทธิ์พลาดตรงที่เก็บดอกบานนี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกสวยดอกนึงครับ ดอกน้อยครับพี่น้อง มีไข่หนึ่งครับ สองไข่น้อย ที่นี่ดอกนึงครับ บ่สังเกตนี่บ่เห็นเลยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ สิบ่ใหญ่แล้วครับ เก็บก่อนครับ หมู่นี่ก็ได้ นี่ครับ เก็บเลยครับ ดอกนี่ก็ได้ อุ้ย นี่ครับพี่น้อง สุดยอดดอกใหญ่แล้วนี่ก็ได้ หนึ่งครับ สองครับ สามครับ หมู่นี่สี่ไข่ครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง ส่วนมากมื้อนี้สิเป็นแต่แบบนี้หลายครับพี่น้อง ยังบ่ทันใหญ่คักครับ เพราะว่าหลายอยู่ครับมื้อนี้ก็ได้ นี่อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ สิเต็มที่อยู่ส่ำนี้แหละครับ นี่อีกหมู่หนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ ต้องขอโทษพี่น้องสู่ผู้สู่คนนำเด้อครับ ที่เห็นบ่าวสิทธิ์บ่ทำความสะอาดตีนเห็ดมื้อนี้ครับ เพราะว่ามื้อนี้บ่าวสิทธิ์เก็บเห็ดแข่งเวลาครับ ต้องลงเมือไวครับ สามดอก เอาได้ดอกนิดสองดอกนะครับ นี่ครับพี่น้อง เจออีกแล้วครับ นี่ครับ สวยๆ เลยครับ นี่ครับ นี่อีกสองไข่ครับ นี่ไข่น้อยบ่เอาครับ สีเหลือง บ่คิดว่าจะได้เห็นครับ โอ้ ได้แต่ดอกครับ อันนี้ก็ได้ สีเหลืองของรอบนี้ครับ นี่ครับ สีเหลืองครับพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งครับ ว้าว สี่ดอกครับ สีเหลือง สี่ดอกครับ สองดอกครับพี่น้อง โอ้ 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 หักครับ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ สามไข่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่สองครับ นี่ไข่หนึ่งครับ นี่อีกดอกนะครับ เป็นไข่ครับ นี่ครับ อีกสามไข่ครับพี่น้อง นี่ไข่หนึ่งครับ ไข่ที่สอง ไข่ที่สาม เกิดในหินนี่เอายากครับพี่น้อง โอ้โห อยู่เลิกอีหลีอันนี้ ติว่าซั่นเอาบ่ได้ครับ โอ้ เกิดเลิกเอายากครับพี่น้อง นี่ครับ นี่อีกสองไข่ครับ เจออีกแล้วครับพี่น้อง แบบนี้ไม่เก็บเหมือนเดิมครับ นี่สองดอกครับพี่น้อง สิอดใจไหวบ่น้อ ดอกบานดอกนี้ เอาเสียนะ นี่ครับ ว่าสิบ่เอาแล้วพี่น้องเอ้ย อดบ่ได้ครับ หนึ่งดอกครับ สวยๆ ครับ นี่ไข่นี่ครับ โอ้ย พี่น้องเบิ่งครับ หมู่นี่ครับพี่น้อง เรียงกันปานปลูกไว้เลยครับ ดู นี่ครับ ก็ทางหลังอีกสามดอกครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย พอดีงามเลยครับ มื้อนี้ก็ได้ ต่อไปก็เป็นการเก็บครับพี่น้อง เก็บครับทีนี้ เก็บแล้วครับพี่น้อง ไปบาดนี่ พอดีสวยครับหมู่นี้ สวยๆ ครับ โอ้ สี่ดอกครับ บ่าวสิทธิ์คิดว่าสาม โอ้โห โอ้ เบิ่งว่าเป็นสามครับ นี่หนึ่งดอก โอ้ เกิดนี่ ฮากไม้เอายากเด้ เอา นี่ดอกที่สองครับ ดอกที่สาม นี่ดอกที่สี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่อีก พุ่นอีกครับ โอ้โห เก็บครับทีนี้พี่น้อง โอ้ย มีแต่ไข่อีกครับ โอ้ย เจอแต่ไข่ครับมื้อนี้ นี่ครับ ผมคือลูกฟุตบอลเลยครับพี่น้อง นี่ครับ <laughs> นี่อีกครับสามดอกพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยเด้อ เก็บหมู่นี่ครับพี่น้อง มันเกิดสูงโพดครับ นี่ครับ นี่ครับอีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ พี่น้องครับ เบิ่งดูหมู่นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกบานครับ สามดอก นี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ เห็ดแนวใดเนาะ นี่อีกหมู่หนึ่งครับพี่น้อง นั่นก็สองดอกครับ อยู่นี่สามครับ แล้วก็อยู่นี่อีกสองครับพี่น้อง นี่ครับ หมู่นี่ 10 ดอกครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ดอกที่หนึ่งครับ ดอกที่สองอยู่นี่ครับ นี่ครับ ดอกที่สอง ดอกที่สามอยู่ในซอกหินนี่ครับ ยังบ่เก็บครับดอกนี้ ดอกที่สี่ครับ ดอกที่ห้าครับ นี่ครับ ดอกที่ห้า หก เจ็ด แปด อยู่นี่ครับ สามดอกพร้อมกันเลยครับ นี่ครับ อีกสองดอกครับ อ้าว ยังมีไข่อยู่ครับ มีไข่หนึ่งครับ ไข่น้อย นี่อีกดอกหนึ่งครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ แล้วก็นี่อีกไข่หนึ่งครับ นี่ครับ ดอกเดียวโดๆ ครับพี่น้อง อุ้ย นี่ครับ โอ้ พอดีสวยครับ เห็ดไข่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ บิละ ดอกเดียวก็เอาครับ เห็ดไข่ก็ได้ สองดอกครับ นี่ครับ ดอกเดียวโคโลครับ โอ้ ครึ่งหนึ่งไปแล้วครับนี่ ดอกนึงครับ นี่ครับ พอดีสวยๆ ครับ สองดอกสวยๆ ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับผลงานที่เก็บมาครับ ผลงานของมื้อนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ส่วนมากก็เป็นเห็ดละโงกครับทั้งหลายครับ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ สู่ผู้สู่คนที่ติดตามและเข้ามาให้กำลังใจบ่าวสิทธิ์ครับ ขอบคุณท่านที่อยู่ต่างแดน ที่อยู่ต่างประเทศเข้ามาให้กำลังใจครับ ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่าครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจครับ คลิปนี้ผมก็จบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ